สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเสือหิวกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาชวนเพื่อนๆทำปีกไก่กลางทอดกรอบคลุกซอสพริกสำหรับวันนี้นะคะ วัตถุดิบของเราก็มี ปีกไก่กลาง พริกแห้ง ใบมะกรูด น้ำตาลทราย ซอสปรุงรส ซอสหอยนางรม ข้าวคั่ว พริกป่น ผงปรุงรส กระเทียมสับ เกลือป่น แป้งทอดกรอบ แล้วก็น้ำเย็นจัด ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วอย่าลืมติดตาม Facebook Fanpage ของเสือหิวเนี่ยนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเรามาเตรียมผสมแป้งทอดไก่กันก่อนเลยค่ะ เกลือป่น แป้งทอดกรอบ เราใส่ไปประมาณสี่ช้อนก่อนค่ะ เราจะเติมน้ำเย็นจัดลงไปค่ะ ค่อยๆใส่ค่ะ ค่อยๆทยอยเติมน้ำเย็นจัดนะคะ ให้เนื้อแป้งเนี่ยเขาเป็นเนื้อครีมชุบที่ปีกไก่ เดี๋ยวนะ ผสมแป้งชุบไก่ทอดให้เป็นเนื้อครีมแบบนี้ค่ะ อย่าให้เหลวไป ถ้าเหลวไปเนี่ยเขาจะไม่จับที่ตัวไก่ เดี๋ยวเราไปเตรียมตั้งกระทะทอดไก่กันเลยค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ เราจะใช้น้ำมันเยอะนะคะในการทอดไก่ น้ำมันร้อนแล้วนะคะ ก็ลดไฟลงเป็นไฟกลาง แล้วก็ค่อยๆนำไก่ลงทอด ไก่เหลืองแล้วเราก็จะกลับด้านนะคะ ตอนนี้ไก่เราก็เป็นสีเหลืองทั้งสองด้านแล้วนะคะ สีเหลืองสวยแล้ว เดี๋ยวเราเร่งไฟแรงขึ้นเลยค่ะ เร่งไฟเพื่อรีดน้ำมันออก เราตักขึ้นเลยค่ะ เหลืองน่าทานมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรานำไปพักไว้ก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวก็จะมาทอดใบมะกรูดกับพริกแห้งต่อเลย ใบมะกรูดก่อนเลยค่ะ ใบมะกรูดเราก็กรอบแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเอาขึ้นเลยทอดไม่นานค่ะ พักไว้ก่อนเลยค่ะ พริกแห้งทอดค่ะ พริกแห้งก็ทอดไม่นานค่ะ พอเริ่มมีกลิ่นก็ใช้ได้แล้วค่ะ พริกแห้ง เขาเริ่มพองตัวแล้วใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราปิดแก๊สก่อนเลยค่ะ แล้วเอาพริกแห้งขึ้นมาพักไว้ก่อนเลย พักไว้ก่อนค่ะ เสร็จแล้วเราเทน้ำมันออกนะคะ เหลือน้ำมันติดกระทะไว้นิดหนึ่ง เราจะมาทำในส่วนของน้ำซอสนะคะ ที่จะไปคลุกปีกไก่ กระเทียมสับค่ะ ผัดให้กระเทียมหอมก่อนค่ะ กระเทียมเริ่มหอมเหลืองแล้วเราก็จะใส่ในส่วนของซอสหอยนางรมลงไปค่ะ ซอสหอยนางรมหนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสหนึ่งช้อน ผงปรุงรสครึ่งช้อนชาค่ะ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะ เราเติมน้ำสะอาดลงไปนิดเดียวค่ะ ตามด้วยพริกป่นค่ะ พริกป่นละสองช้อนโต๊ะค่ะ ใครชอบเผ็ดก็เพิ่มเผ็ดได้เลยนะคะ ข้าวคั่ว สองช้อนเลยค่ะ ถ้าแห้งไปเติมน้ำลงไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราเคี่ยวซอสแป๊บหนึ่งค่ะ ไม่นาน รสชาติของปีกไก่กลางราดซอสพริกนะคะ รสชาติก็จะมีเผ็ดนำนะคะ เพื่อนๆก็ชิมรสชาติได้ตามที่เราชอบเลยค่ะ น้ำซอสในส่วนตรงนี้เราใช้ได้แล้ว เดี๋ยวเราจะปิดแก๊สค่ะ พอเราปิดแก๊สแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำปีกไก่ที่เราทอดไว้ใบมะกรูดพริกแห้งลงไปคลุกผสมด้วยกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปีกไก่กลางทอดกรอบคลุกซอสพริก ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่วันนี้เสือหิวนำมาฝากกัน ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วอย่าลืมติดตามมัน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมากและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ